แล้วอยู่นี่แล้วอยู่นี่ ใครถ่ายไหมคะอยากถ่ายได้ไหมถ่ายเลยค่ะ เอาเลยค่ะ
หลังระวังรถนะครับ ระวังรถนะ
มีใครถ่ายไหมคะ มีใครถ่ายไหม ได้นะ
ยกมือ
แดน ไปแล้ว พี่หาคำพูดไม่เจอเลย เอาเลยค่ะใครจะถ่ายต่อคะ ใจเย็นใจเย็นนะ